ครับสวัสดีครับ
อ่ะถามล่าสุดเลยนั่งรถเข็นก็คือ
โอ้
วีลแชร์
เรียบหรูโก้อยู่นะหนู
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ ตอนนั้นเข้าไปที่โรงเปร่ามันเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนก็เข้าไปดูผมสวยมากโมว่าไม่ได้สนใจไงบันไดไม่เห็นทุกคนเห็นบันไดไหม
อ่า
แต่โปไม่เห็น <laughs> โปว่าพลิกเสร็จปั๊บโหยังไงต่อเนี่ยเพราะว่าโอ้ชุดนั้นกว่าจะเครื่องประดับเงี้ยทั้งหมดเราก็เหมือนพูดคุยเขาเพื่อเตรียมการมาเฮ้ยเราอยากใส่นี้มากทำไงดีแล้วก็คุยกับทีมก็ขอบคุณทีมมากที่ดูแลอย่างดีเขาว่าไปนั่งรถเข็นแล้วกัน
อืม
โอเคแต่เขาบอกว่า คือถ้าเจ็บเจ็บเลย
เออ
ไม่ต้องเก๊กเราก็พยายามเต็มที่นะเราก็ไม่ได้อยากเก๊กเท่าไหร่เราก็โหเจ็บเหมือนกันนะแล้วไอ้ตรงที่เขาเดินอ่ะ มันสั่นไงเรา <laughs> ทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs> เราไปเรื่อยๆแล้วก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกๆพลังใจทุกคน
เป็นอะไรบ้างนะคะวันนั้นที่แบบพอหาคุณหมอแล้วคุณหมอว่าเป็นอะไรบ้าง
ก็ได้ภาพนั้นมา คุณหมอพูดน่ารักมากเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยซีเรียสนะเพราะเอ็นฉีก2เส้นก็บอกว่า
เป็นฉีกเลยนะ
จริงปะเนี่ย แล้วโปก็รู้สึกดีมากที่โปได้ของฝากจากฝรั่งเศสมา
เออ
คือ
เอ็นชี
เป็นเฟือกอ่อน
โอ้
ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะหมอต้องเซ็นให้
เออ
โปโอเคโหได้กลับมารู้สึกโปถ่ายภาพเต็มเลยใช่ไหมชีวิตติดคอนเทนต์เลยตอนนั้นถ่ายไปเรื่อยๆ
แต่หลายคนบอกว่าสปิริตแรงเพราะว่าอาโปยังไปงานต่อ
โหก็มันเป็นเสื้อผ้าที่ โปอยากใส่มากอะแล้วโปก็ไฟท์มานานมากรวมถึงเครื่องประดับว่าเฮ้ยโปขอชิ้นนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งก็ทุกคนก็เปิดโอกาสให้เพราะว่าโอเคเราต้องทำเต็มที่
แล้ว
มาฝรั่งเศสแล้วต้องได้ภาพกลับไปหน่อย
หรือ เออ
เออ
แสดงว่าเราเก็บอาการเก่งมากใช่ไหมครับโป
เก็บอาการเก่งแต่ว่าท่องในใจเจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บ
เออ
เราได้เจอหลายๆคนเนาะเขาเข้ามาทักทายอาการเราเป็นไงบ้างคะ
เจ็บ เจอหลายคน เขาบอก
หลายคนอาจจะตกใจ
ใช่เขาตกใจมากแต่เราก็พยายามทำหน้าปกติสวัสดีครับ
อืม
เออ
อืม
เจอใครบ้างนะที่คนดังหลายคนอยู่นะ
เฮ้ยก็ เจอนางเอกของ Gone Girl ซึ่งเขาน่ารักมากนะเพราะคือเราดูผลงานเขาอะเราก็รู้สึกโห
อืม
เหมือนเราคุยกับ พญาหงส์อะโหแล้วเขาแบบโหสง่าแล้วยังคุยครับครับโหแบบโหนี่
อืม
สง่ามากคือสมกับการที่เป็นนางเอกของฮอลลีวูดอะ
เออแต่มันก็เป็นภาพใหม่ของแบบเอ้ยวงการแฟชั่นนะ
เจ๋งเจ๋ง ครับ
นั่งวีลแชร์เข้าไป
นั่งวีลแชร์
ก็
กลายเป็นไวรัลเลย
ไวรัลแบบ mass mass ก็
เออ
ไม่ต้อง mass บ่อยก็ได้ <laughs> นั่งครั้งเดียวพอ
มันคือตำนานนะโป
คืออันนั้นปล่อยให้เป็นตำนานดีกว่า <laughs> อันนั้นเป็นฝรั่งเศสที่โปจำไม่ลืมเลย
เออ
เออ
เขาบอกว่าคุณนั่งวีลแชร์ยังไงให้หล่อขนาดนั้นคุณอาโป
โหว่าต้องขอบคุณพี่คนขับรถด้วยนะเขาเดินมาเข็นให้แล้วลุคเขาเท่ไง
อ่า
อ่า
เราก็เลยดูแบบ
เหมือนนะเออเหมือนมาเฟียเหมือนเจ้าพ่ออย่างเงี้ย
อ่าต้องนิดนึง เออ พี่ต้องมีคิดก่อนไหมว่าจะนั่งยังไง
อันนี้ ที่เราทำเท่ๆที่เราทำเท่ที่กลบความเขิน
กลบความเขิน
ไม่กบความเจ็บ ลองนึกภาพนะไอตอนที่นั่งอยู่อะแล้วมันสั่นเนาะแล้วแบบ
เออ
อื
ยิ้ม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 
พี่ต้องคิดไปก่อนไหมว่าเราต้องนั่งยังไงไม่
ไม่เออ
ให้ดูป่วยอ่ะให้ดูเท่อะไรอย่างเงี้ยโป
อุ้ยเราก็ทำตัวให้ปกติมาก
อ๋อ
แล้วกล้องเข้ามาเนาะกล้องมาคิดในใจว่าอย่าถ่ายเลยเพราะว่าสภาพตอนนั้นก็เป็นอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่เราก็ของ feel มาเฟีย
ตอนนี้อาการ
อาการเป็น
ตอนนี้อาการดี
อาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไงบ้าง
ขึ้นหรือยังหายยัง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้สามารถวิ่งเล่นได้เมื่อกี้ไปวิ่งเล่นกับน้องเนยบนเวทีได้ครับ
อ๋อ อืม ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรย้อนหลังใช่ไหมการที่เอ็นฉีกอ่ะ
ก็ พอกลับมาก็เข้าพบหมอกายภาพเลย
บูแต่ต่อยยังได้อยู่ปะ
ตอนนี้โอ้ยังเราต้องใช้สตันไปก่อน
อ๋อ
มันยัง
เฮ้ยแต่ว่าถ่ายหนังเจ็บถ่ายหนังเสร็จแล้วพอดีไอตอนนั้นที่ไปถ่ายหนังอ่ะ เหมือนเวลามันมีจำกัดไงโปก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราต้องพาหมอกายภาพไปก็พาหมอกายภาพไปให้เขาแรปเท้าแล้วก็ให้เดินไอตอนเดินอยู่ในหนังก็เดินเงี้ย
แปลก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
แต่พอถ่ายเสร็จแล้วโอ้ทำมา
มันยังมีจี๊ดบ้าง
อ๋อ
เก็บ
มันยังมีอาการจี๊ดบ้างไหมคะ
มีบ้างถ้าเกิดกดแรงๆครับ
บางครั้ง
เดินเยอะมันบวมไหมลูก
เดินเยอะบวมเดินเยอะบวมก็ตอนแรกคือสีม่วงทั้งเท้าเลยครับทั้งเท้าแล้วหมอเขาบอกว่าเนี่ยคือต้องเดินนะให้เลือดมันไหลเวียนแล้วแบบ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้ำกว่าเดิมผมก็เลยเดินทั่วกรุงเทพเลย แล้วก็แฟนๆแม่ๆเขาบอกเฮ้ย หมอเขาน่าจะบอกให้เดินกี่ก้าวกี่ก้าวนะเพราะเขาไม่ได้บอกจำนวนเนี่ยผมก็เดินไปเรื่อยๆ
จริงๆมีข้อห้ามอะไรไหมคะคุณหมอแบบเอออย่าทำแบบนี้นะมันเสี่ยงอะไรแบบเนี้ย
หมอว่าอย่าเพิ่งสะบัดเท้าแรงๆตอนเด็กโปเล่นไอ้นี่ไงโบออกกำลังกายเล่นเทควันโดแล้วมันต้องสะบัดเท้าเนี่ยปุ๊บปุ๊บแหมดึงกลับเท่ไหม
อ่า
เรียกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายดี100%ใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับ ก็นี่ไงให้สาวๆเขาเตะต่อยไปก่อน
อ๋อ
เข็ด
งดงามมากนะ
เข็ดไหมโป
โอ้ยก็ต้องสวดมนต์นะ ต้องสวดมนต์ว่าครั้งหน้าที่ไปฝรั่งเศสเนี่ยอย่าพลิกอีกเลยนะ
อืม
แล้วโปอ่ะวันนั้นเดินไอ้ลงโอเปร่าเสร็จโปขอถ่ายรูปกับไกด์
อ่า
ไกด์บอกว่าไกด์ผมคิดในใจอ่ะเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาเองกลับแล้วเลย แล้วโปเลยถ่ายว่าเอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาใหม่ก็คิดในใจว่าเนี่ยไปครั้งหน้าต้องสวดมนต์แล้วอย่าเลยขอดูหน่อย
อ่า อ่า
มันสวยมากนะเข้าไปแล้ว
อ่า
โอ้ยสวยอ่ะ
ออกงานต้องเลิกซนเลยไหมคะ
ไม่ยังซนเหมือนเดิมครับแต่แค่ซนข้างเดียว
อ่ะโปรเจกต์หนังหน่อยสิเธอ
อัปเดตอัปเดต
อัปเดตหน่อย
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้ว
อืม
ก็เลยหาที่โกนหนวดเจอแล้ว
อ่า
ไปซื้อมาแล้วแล้วก็โกนจุ๊บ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 ก็
อืม
เป็นโปรเจกต์ที่ เป็นผู้กำกับที่เจ๋งมากแล้วก็เป็นทีมที่เจ๋งมากซึ่ง คิดว่า โปไม่น่าจะมีโอกาสได้เจออีกแล้วในไทยนะครับ
อืม
แล้วเหมือนเราคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยโปขอมีโอกาสที่แบบว่า ดูแลเรื่องบทด้วยกันนะแล้วก็ดูแลเรื่องเสื้อผ้าด้วยกันเงี้ยหรือว่าพูดคุยต่างๆซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้โปโปก็มีความสุขมากมันเหมือนแบบ เราได้แชร์มุมมองต่างๆเราได้แชร์ว่าเฮ้ยเสื้อผ้าที่เราเห็นในจินตนาการของการอ่านตัวละครอ่ะมันเป็นยังไงแล้วพอโปก็ศึกษาก็ได้ทำก็หาทีมมาทำแล้วก็
อืม
ขอบคุณโอกาสนี้ที่เกิดขึ้นโปเลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ คือพอพี่ปอนเห็นก็ขอบคุณพี่ปอนที่ให้โอกาสนี้เราก็เลยเอาประสบการณ์น่ะมาลองดูว่าเอ้ยเราจะพัฒนาตัวละครกับสาวๆเขาไปยังไงบ้างว่าเอ้ย ว่าตอนเด็กเขาเจออะไรมาตอนโตเป็นยังไงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สนุกสนาน
อืมรอดูใช่ไหมคะรอติดตาม
ครับ รอติดตามนั้นทุกๆโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นวันนี้เลยครับ
อืม อีกเรื่องหนึ่ง
โปคะขอถามถึงเรื่องราวที่สนามบินนิดนึง
อ๋อเรื่อง drama ขอถามนิดนึงลูก
ครับ ครับ ครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นยังไงเอ่ย
คือ เอาจริงเรื่องราวมันบังเอิญมาก คือเขามีแฟนๆของ ศิลปินเกาหลีเขาอยู่อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วโปเดินเข้าไป แล้วเสร็จปั๊บโปก็ตกใจ
อืม
คือตามไปดูคลิปโปจะเขินโปแบบเขินอะเราเดินเขินนะแบบโอ้ยเขินจังคือเรา รู้ไงว่า แบบเขาไม่ได้มารอดูหรอกเขาคงตั้งกล้องถ่ายศิลปินของเขาอะแล้วมาเจอเราแล้วก็เขินเดินเขินเข้าไปแค่นั้นเอง
อืมแต่ว่าภาพที่ออกมาหลายๆคนก็แบบมันก็มีหลายๆคอมเมนต์อะเนาะว่าแบบมันอาจจะดูว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้น้
โอ
แล้วพอจะเห็นข่าวนี้บ้างไหมคะ
เห็นครับเห็นก็ มัน คือโปไม่สามารถควบคุมได้นะ
อืม
แล้วก็ต้องขอร้องทุกคนให้แบบว่าอยู่ในกฎระเบียบกันน่ารักน่ารักต่อกันนะ อย่า
แสดงว่าเราก็มีทั้งความเป็นห่วงแล้วก็มีทั้งความรู้สึกว่าแบบ
ใช่
เกรงใจ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะจริงๆเหมือนสนามบินมันน่าจะเป็นที่ที่เราเดินทางกันได้ไป enjoy moment ก่อนที่
อืม
เราจะจากกันไปสักพักหนึ่งไปทำใดๆอย่างเงี้ย คือถ้าให้กำลังใจผ่านโซเชียลก็น่ารักอีกแบบนะ
อืมเราไม่ได้มีโอกาสคุยกับแฟนแฟนคลับเราไหม
อุ้ยยังเลย
ในเรื่องนี้
นี่ เพิ่งได้เจอเพิ่งได้เจอกันครั้งแรกพร้อมกับลุคไม่มีหนวด
อ๋อ
กับเรื่องนี้มันกระทบกับความรู้สึกของโปยังไงบ้างครับ
ก็เป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงทุกๆความรู้สึกว่าคือกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าต่างคนต่างมุมมองครับ
อืม
ก็เรื่องราวมันก็ผ่านมาแล้วแหละ ก็ให้กำลังใจกันครับให้กำลังใจทุกคน
ตัวโปเองเครียดไหมคะเครียดเราเครียดกับข่าวไหม
เพราะว่าข่าวออกมามันแน่นอนอะเนาะมันก็แบบค่อนข้างที่บางคนอาจจะมองไม่ได้รู้สึกดีมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โปก็ เห็นใจทุกฝ่าย ก็ขอโทษแทนทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ เอาคลิปน้องโปกับ น้องเนยไปดูกันแล้วกันนะจะได้สดใสสดชื่นนะ
เหนื่อยเออ
อาโปคะนอกจากนี้แฟนคลับก็เป็นห่วงเพราะว่าด้วยความวันนั้นอ่ะมันไม่มีการ์ดมาคอยดูแลเราเลยแฟนคลับเขาก็แบบว่าเข้ามาประชิดตัวเลย
ครับ ดีนะโปเรียน action มาเยอะ
อ่า
เพราะ
ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยเหรอ
โปงี้เลยแบบ
action ยังไง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs>
ครับ
จริงๆเราอยากให้มีแบบระยะห่างสักนิดนึงไหม
จริงจริงเหมือนตอนนั้นคนจริงๆตอนนั้นคนเยอะมากเลย
อืม
คือโป๊ไปโป๊งงๆว่าทำไมคนเยอะจังสงสัยเขาจะเดินทางไปต่างประเทศ
อืม
ก็ขอไปด้วยแล้วกันนะเอาเดินปั๊บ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 หลบใช้วิชาบูที่เรียนมา
ไปเรื่อย
แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบทำให้เรารุนแรงทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ
รุนแรง
ยังครับยังครับก็ เรียนคิวบูมาตั้งแต่เด็กครับมันก็สบายอยู่แล้ว
อ๋อ รับมือได้
รับมือได้ใช่ไหมคะ
รับมือได้อยู่รับมือได้อยู่
โอเคครับขอบคุณโปครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ